ครับนี่ส่งคุณตานี่มาที่บ้านดิหลังนี้นะครับตาเป็นอะไรมั่งอ่ะ
เป็นอัมพฤกษ์ ความดันโลหิต
อัมพฤกษ์ โอ้โห
สูง
หัวใจ
โรคหัวใจมาเป็นครบเซตเลย
ต่อมลูกหมากโอ้
หัวเข่าเสื่อม
เหลือเบาหวานไม่เอา
โอเควันนี้ก็ขออนุญาตแท็กซี่เทวดาขออนุญาตส่งฟรีสักเที่ยวนะพี่นะขอให้แข็งแรงแข็งแรงขอบคุณมากครับคุณตา
ขอบคุณมากเลย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ ก็อันนี้ก็เป็น งานที่ช่วยเหลือคุณตาเขานะครับ
ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ ไปแล้วนะตาดีตาเข้าบ้านละครับไป
ขอบคุณมากเลย
โอเค
วันหลังถ้ามีโอกาส
ครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายเจอกัน
ถูกหวยแล้วรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
โอ้ถูกหวยผมก็ช่วยกระจายตอนนี้
ดีเลย
<laughs> โอเคนะครับไปก่อนนะตานะสวัสดีครับสวัสดีครับตาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะจ้าค่ะ
ครับ
จ้า
อันนี้ก็คือนะครับการช่วยเหลือนะครับความดีไม่มีขายนะครับอยากได้ทำเองนะครับใครอยากได้ก็ทำเอาเองนะครับวันเวลาที่ไปเราก็ไม่ได้เอาอะไรไปนะครับวันนี้เราได้ทำแล้วขอบคุณมากก็เราถ่ายที่ลาดพร้าวเนาะ
สภาพ80
ลาดพร้าว80นะครับตอนนี้นะครับก็ ชอบใจคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับกับแท็กซี่เทวดานะครับ
นั่งกับเขาแล้วมีเด็กมาคุยด้วยด้วย
มีกุมารทองนะครับขอบคุณมากครับพี่บ๊ายบายบ๊ายบายตาบ๊ายบายไปแล้ว
ค่ะบายค่ะบายค่ะ